อืม น้ำซุปของเรา โอ้ ก๋วยเตี๋ยว
Gute auch. Mama soll ich hinkommen?
ก๋วยเตี๋ย วอืม สวัสดีค่ะก่อนอีกุ๊กกูกุ๊กกู สวัสดีค่ะทุกคน อีกแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกัน เราจะย้ายครัวค่ะ ย้ายครัวไทยไปบ้านฝรั่งค่ะ <laughs> นะไมลี่นะ เราจะไปทำอาหารไทยที่บ้านที่เน เพื่อนของแฟรงค์นะคะ เขาชอบกินอาหารไทยมาก เราจะยกครัวไปเลยนะคะ วันนี้
Äh,
เราจะยกครัวไปเลย เราจะทำเมนูที่เขา request มาก็คือ เราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกับแกง
Ja, Entschuldigung.
แกง ไก่ แกงกะทิไก่นะคะ
So.
อ๋อไมลี่บอกว่าป๊าป๊าอย่าขับรถเร็วน่ะ
Hat leer.
ขับรถเร็ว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  โอ้วันนี้อากาศดีนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม องศาค่ะทุกคน นี่มีแดดมา แดดมาให้พวกเราชื่นใจนะคะ เดี๋ยวตามไปที่บ้านที่นี่กันเลยค่ะทุกคน Kann kann ich uh, Video machen?
Du kannst Video machen, bitteschön.
<laughs> Ah, sie, sie shy.
Magst du nicht? Ist egal.
<laughs> โอเค โอเค นี่มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงบ้านที่นี่แล้ว
และแล้วเราก็มาถึงบ้านที่เนแล้วค่ะทุกคน
นี่ไงที่นี่
แล้วก็น้องเจนะคะที่อยู่บ้านตรงข้ามนะคะที่บอกว่ามาเป็นออแพร์นะคะ
นี่ที่นี่กำลังถ่าย เคล็ดลับ เคล็ดลับของเรา <laughs> ก็คือน้ำซุปรสดี
ของเพื่อนบ้านของที่เนนะคะ ก็มาร่วมแจมด้วยนะคะ
หิ้วมาจากเมืองไทย
มาถึงที่เนก็โอ้จัดการถ่ายรูปเลย
อ๋อ
ค่ะ
Ja ja diese
ดิฉันก็สงสารภาษาเยอรมันของดิฉันมากเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเราจะมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวกันทุกคนนี่
ภาษาเยอรมันก็คือ <laughs> น่าเอ็นดูทั้งสองคนทั้งดิฉันและน้องเจนะคะ เออ นี่นี่เธอ
Ist
เธอ
nein, ich hab äh, ich glaube
ดูดูดูเคน <laughs> e-shop ไหม
äh, richtig
<laughs> ถามที่เนว่าเธอรู้จักร้าน
Hauptbahnhof
e-shop ในเมืองไหม โอ้ยที่เนบอกว่าฉันไม่รู้จักอ่ะ ทีนี้ล่ะค่ะงานเข้าดิฉันเลยนะคะ ก็ต้องอธิบายเส้นทางกันนะคะ
อยู่ตรงไหนอยู่ใกล้ตรงไหน
ว่าร้าน e-shop มันอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม
กับ
Hauptbahnhof und und dann lau laufen
น้องเจช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ
rechts
ก็คือทำมือทำไม้ จนน้องเจ
ja
เออ
mit der U-Bahn von Kopke
งั้นดูแผนที่แล้วกันนะคะ
ja und dann
มาค่ะ มา ค่ะดิฉันจะ
du, du kannst sehen äh, McDonald's
เปิด <laughs> แผนที่ Google Map ให้ดูนะคะ
äh, und dann links
เป็นอันว่าตกลงนะคะ
und
ที่เนรู้จักร้าน e-shop แล้วนะคะเพราะว่าเขาจะต้องไปหาซื้อ
ein bisschen laufen ich glaube fünf Minuten ja
วัตถุดิบ
nicht nicht so lange
อาหารไทยนะคะ ที่ไก่ พกมาจากบ้านนะคะ
nicht so lange
ที่มาทำอาหารในวันนี้นะคะ เพราะว่าขั้นตอนแต่ละอย่าง นี้ที่เนจดไว้หมดเลยค่ะทุกคน
ja ich sag ja warte.
นี่นี่สั่งให้ฝรั่งนะคะ หั่นไก่ค่ะ เพราะเราจะทำแกงกะทิไก่นะคะ
อืม
อันนี้ไก่ก็ต้มน้ำซุปแล้วนะคะทุกคน
น้ำซุปของเรา โอ้
จริงๆแล้วสองเมนูนี้นะคะ มันไม่ match กันเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเอายังไงได้ล่ะคะ ก็เพราะเขา request มาค่ะ เพราะตอนแรกไก่บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันก็อิ่มแล้วนะเธอ
ไข่ไข่ไข่ครก
เธอจะมากินแกงกะทิไก่กับข้าวอีกเหรอ เธอกินได้เหรอ ที่นี่บอกโอ้ยฉันกินได้ฉันชอบ
Curry Curry ist einfach.
มันอร่อยมากเลย เอา ถ้า ถ้าอร่อยก็เอา เอาจัดไปค่ะฝรั่ง
Ja, Curry ist einfach.
แกงกะทิแบบฝรั่งนะคะ ทุกคนเขาก็จะไม่ใส่กะปิกันนะคะ ก็แค่ใส่พริกแกงค่ะกับเอ่อ
เรามาดูกันนะคะ เรามาสอนฝรั่งทำ
กะทิแล้วก็น้ำปลาเกลือพวกนี้นะคะเพราะว่า
แกงกะทิกันนะคะ ไก่นะคะ
เคยใส่กะปิแล้วค่ะทุกคนแล้วก็นายหัวบอกโอ้มันทำไมมันวันนี้แกงกะทิของเธอมันมีกลิ่นแปลกๆนะ
เราผัดกัน อาหารฝรั่ง ก็สอนไก่ ทำเค้กประมาณ
<laughs> เออจะบอกว่ามันเหม็น
เออ
นายหัวก็เกรงใจเมียนะคะ
เออ Wir tauschen, wir haben tauschen.
กลัว เมียด่า <laughs> เขาก็เลยบอกว่ากลิ่นแปลกๆ เออตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็เลยเลิกใส่กะปิลงไปในแกงเลยนะคะทุกคน
Und du du ich
ถ้าจะแกงให้ฝรั่งกินนี่กะปินี่เอาไปไกลๆเลยค่ะ
ich habe äh, ฝรั่ง oder Deutsch
คือที่เนนี่เขาเป็นเพื่อนกับแฟรงค์มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
Deutsch essen gelernt von
ทุกคน ก็คือเขาก็จะสอนอาหารสอนไก่ทำอาหารเยอรมันด้วยนะคะเป็นบางเมนูนะคะ
ja เราผัดกัน Ja
นี่นายหัวเข้ามาแล้วเข้ามาเช็คว่าอาหารเสร็จหรือยังพวกเธอ
โอเค เออคุณผู้ชายในหัวก็
เออ เธอมัวแต่คุยกันเนี่ยพวกฉันหิวแล้ว
ในหัวก็รอกินอย่างเดียวเลย Yeah, you
นายหัวนี่รอกินอย่างเดียวเลยค่ะ
warte auf
แต่
weil nicht fertig
แล้วก็ยังพูดมากอีกนะคะ
Ja,
<laughs> น่าหมั่นไส้มากจริงๆค่ะ
nur essen.
เพราะว่านายหัวเขาออกไปนั่งคุยกับ
Hunger.
เอ่อ สามีของที่เนข้างนอกนะคะ ในสวนข้างนอก ไมลี่ก็ไปวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ เออ ตอนนี้น้องเจกลับบ้านไปแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านน้องเจมีเพื่อนมาหาค่ะ อืม เขาก็เลยแวะมา
เรามาดูกันนะคะหน้าตา
ทักทายไก่นิดนึงนะคะ ก่อนที่เขาจะกลับไปคุยกับเพื่อนนะคะ นี่นี่ไก่ก็สอนให้ที่เนนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ เธอต้องเอาพริกแกงไปละลายกับกะทิก่อนค่ะ เอาให้มันหอมนะคะเธอนี่นี่นี่
ยังไม่ได้ทันอะไรเลย เล็กกันนะ
ทีนี้ก็บอกโอ้ยดมแล้ว โอ้ยโอ้ยหอมจังเลยเนี่ย
Alles
อร่อยแน่นอนเลย
ja
อืม แค่ แค่ดมพริกแกงก็รู้แล้วว่าอร่อยแหมมันช่าง
ที่ลงไป แต่มันได้กลิ่นแล้วนะคะทุกคนได้กลิ่น
เหลือเชื่อจริงๆค่ะทุกคน
พริกแกงแล้ว
นี่ค่ะ กะทิก็ใช้กะทิชาวเกาะนะคะ จากร้านเอเชียช็อปของเรานะคะ เนี่ยดิฉันก็ป้ายยาที่เนไปนะคะ
อ๋อ
ว่าฉันเคยซื้อกะทิจากเรเว่จากรีโดมาทำแกงกินนะ
น่าจะไม่พอน่าจะต้องใส่อีก
แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้เรื่อง
น่าจะประมาณลิตรหนึ่ง
มันไม่หอมมันไม่เหมือนกะทิชาวเกาะ
Ja, das alles. Ja.
สินค้าของไทยเราเลยนะคะ ที่ได้กลิ่นความเข้มข้นหวาน เหมือนกะทิคั้นกะทิสดๆมาจากมะพร้าวมาจากต้นเลยนะคะเราป้าย
Ich habe äh, probiert äh, Kokosmilch von
ยาไปเรียบร้อยนะ คะ เพื่อ ขายสินค้าของไทยนะคะ
Lidl auch, aber nicht nicht lecker, ja, nicht
ทีนี้ก็ ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยเลย แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ
nicht gleich mit
ต้องไปหา
alles, ja,
ซื้ออย่างที่
nicht gleich mit äh, Thai Kokos.
เธอเอามาในวันนี้เอามาไว้ที่บ้านให้หมดเลย
ก็คือเคยลอง
Wo kriegst du das? Auch im Asia-Shop?
Ja, von Asia.
So nicht nicht wegschmeißen. Äh,
Nicht wegschmeißen?
Ja, vielleicht ich äh, muss äh, Wasser drin und dann ja.
Ah, okay, alles klar.
นี่ค่ะทุกคนตามมาดูเลยมาดูลีลาการทำแกงกะทิของฝรั่งกันนะคะ ทุกคนดูการใช้ตะกร้อมือในการคนนะคะ คนให้พริกแกงมันละลายนะคะ ทุกคนดูลีลาคล่องแคล่วว่องไวมาก ดูท่าทางนักเรียนคนนี้จะแบบว่าก้าวหน้าไปไกลมากเลยนะคะ ก้าวหน้ากว่าครูอีกนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่เนนี่เขาทำอาหารฝรั่งเก่งมาก แล้วก็อบเค้กเก่งมากเลยนะคะ ทุกคน คือโดยปกติดิฉันไม่กล้าหาญไม่อาจหาญไปสอนวิชาเขานะคะ
นี่ถ่ายถ่ายเคล็ดลับไว้แล้วนะคะ แกจะไปตามหามานะคะร้านเอเชียถ่ายไว้ทุกช็อต
ถ้าไม่ใช่อาหารไทยของเรานะคะบางเมนูนะคะ เมนูแกงไก่ของเราวันนี้นะคะ
ว่าไก่ใส่อะไรลงไปบ้าง
ก็จะใส่ผักเป็นเป็นหน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้เส้นที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ เพราะว่าที่นี่เขากินหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วแขกไปด้วยนะคะ ก็คือบอกที่นี่ว่าผักนี่เธอก็แล้วแต่เธอเลยนะว่าเธออยากจะใส่อะไรนะคะ
Ah, dann Sauce für äh, Frühling, ja.
จะใส่บรอกโคลีใส่ปาปริก้าหรือว่าผักอื่นๆนะคะ
แกมีทุกอย่าง
ก็แล้วแต่เธอจะเลือกใส่เลย
Das für ja mit äh,
นะ ก็บอกที่นี่ไปนะ
ja
ที่นี่เขาก็โอเคโอเคเขาก็เข้าใจนะ
ดีนะ
ก็โอเคพอน้ำแกงมันเอ่อเดือดดีแล้วนะคะ
Ja.
ก็ใส่ไปเลยค่ะ เทวอมไปเลยค่ะ เทไก่ลงไปวอมเลยนะคะ ทุกคน
ใช้มือจ้วงไปเลยค่ะ
มาถึงขั้นตอนเทไก่แล้วนะทุกคน
พิถีพิถันมากนะคะ
เออเราก็สอนที่เนว่า เดี๋ยวพอน้ำแกงเดือดอีกนิดนึงเธอก็เริ่มปรุงนะใส่เกลือลงไปนิดนึง
Ja.
ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา แล้วเราก็บอกที่เนว่าปกติน้ำปลาเนี่ยนะเธอถ้าจะใส่ในน้ำซุปเนี่ยมันก็จะเหม็นนะคะเธอ เพราะว่าฝรั่งบางคนก็จะเหม็นกลิ่นน้ำปลามาก แต่ว่าถ้าใส่ลงไปในแกงนี่ฉันว่ามันนัวและมันเข้ากันดีมากเลย แล้วเราก็มากินกันค่ะ เมนูแรกก็กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะหน้าตาของเรานะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยว
Ja.
ให้หมาม่าไปนั่งข้างในเหรอ
Komm her, lass mich da durch. Mit der Ziege.
Was möchtest du trinken, Frank?
Ich will auch trinken.
Wasser oder so, ne?
Ich weiß nicht. Sag mal.
Ja, nicht. Wasser ist okay für mich.
Auch ohne oder mit Sprudel?
Kann sich einen Schlauch da hinten nehmen.
Ohne Sprudel.
พูดมากพูดมาก
พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็ต้องนั่งพักก่อนหย่อนพุงก่อนนะคะทุกคน ไมลี่ก็มาระบายระบายวาดรูปในแผ่นกระดานนะคะ กับที่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันอิ่มค่ะ
Ich war in Frankfurt, ich meine, gut, ich hatte auch schon
จะเริ่ม เมนูต่อไปก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะทุก คน
Aber ich kann jetzt nicht Sonja malen.
Ich hatte in Frankfurt, ähm, bin ich losgeflogen und hatte diese kleinen Seelachsschnitzel.
เอาไมลี่ ลองวาดสิ ซอนยามา
Die essen die da auch so gerne, dieses salzige Zeug da. Du weißt, was ich meine, ne?
ไหน วาดป้าซอนยาสิ
Was hat sie gesagt?
Und ich fünf, sechs Gläser davon gekauft
Was hat Mama gesagt?
und äh, für ihre Schwestern, für Mama und so, alles
ซอนยามา มาซอนยา
So sieht Sonja aus?
natürlich ganz frisch gekauft und
Ja.
Nein.
Tasche genommen.
Da.
Echt?
Und gar nicht darauf geachtet, dass die ja alle über hundert Milliliter haben.
Ja, das ist Sonja.
Das sind hundertfünfundzwanzig Milliliter.
Oha.
Jetzt komme ich da zu meinem Ding, stelle das Ding da drauf, gar nichts Böses bei gedacht, da war da Erdnüsse drin
Ja. Sonja hat dicke Belly, Melly.
und hier ein bisschen Schokolade für die Kids da und was weiß ich.
Ja, finde ich auch.
Und unter anderem aber auch mal Tisch.
Und stellt Ding da drauf, dann ihre Tasche, ja.
ซอนยามี โอ้ทำไม
Ja, sagt er,
มี
So viele Beine und Arme
das äh, geht aber, geht nicht.
ยา
hat Sonja. Oh, oh.
ยา
Ja, da gucken Sie mal, maximal hundert Milliliter.
<laughs> Oh, oh.
ซอนยา
zweihundertfünfundzwanzig. Ja.
ตายแล้วนี่ป้าซอนยามีขากี่ขา
Ja. Sechs Gläser.
เนี่ยไมลี่
Das ist das ist
Also ich mache Papa jetzt mal die
เออ
ja, ich habe die gerade
Haare.
เออป้าซอน
Ich mache
gekauft, da, weil
ยา
dir mal kurz das Zeug auf den Kopf.
es auch frisch sein sollte. Ne? Sag ich, die nur erst zum
ป้าซอนยาม
Und du willst auch,
ี
Kochen und so.
ป้าซอนยาหรือ
ne?
แมงมุมเนี่ย
Spitzen schneiden. Okay.
Da sag ich, soll ich jetzt mal?
Ja, hundert sind hundert, ne?
Ja, ja, das sicher. Und, aber so ein Ding kostet da auch schon zwei Euro dann.
Pink อ่ะนาย
Ne? Und dann sag ich, soll ich jetzt
นายนายนาย
Ist aber nicht
diese zwölf Euro dann?
Habe ich aber nicht da.
deren, ist aber nicht deren Problem, sondern deins.
Nee, aber der war eben, ganz genau.
อื มไม่มีหรอกสีชมพูไม่มีหรอก
Der war dann, mein Koffer war natürlich schon weg. Ich konnte es also nicht mehr in den Koffer packen.
Ja.
และแล้วก็มาถึงอีกเมนูหนึ่งนะคะ ทุกคนแกงไก่ของเรานะคะ โปรดอย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นต้มจืดหรือว่าอะไรต้มกะทิหรือว่าอะไรนะคะ ทุกคนโปรดให้เกียรติแกงไก่แล้วก็เครื่องแกงของเราด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันไม่มีความเผ็ดเลย
Guten Appetit.
ดิฉันก็หั่นพริกสดลงไปนะคะ โรยหน้านะคะ เผื่อใครอยากกินเผ็ดนะคะ ดูค่ะ
กินกันต่อนะคะ
สามีที่นี่เขาก็โรยพริกลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงไก่หรือว่าต้มกะทิค่ะทุกคน
แกงแต่ว่ามัน มันไม่เผ็ดนะคะ
<laughs> ดิฉันก็งงตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ฝรั่งก็บอกโอ้ยอร่อย อร่อย อร่อยมากๆเลย โอ้ lecker sehr lecker köstlich เออ ว่ากันไปนะคะ ไมลี่ก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนได้ก๋วยเตี๋ยวไปถ้วยหนึ่งนางก็อยู่ท้องแล้วค่ะ แล้วก็กินขนมอย่างอื่นนะคะ แล้วนางก็ไม่กินแล้วค่ะ ก็จะวิ่งเล่นอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าที่เนบ้านที่เนก็มีหมานะคะ แต่หมาของที่เนนี่เขาไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่นะคะ
โอเคปะฟังกันล็อก
ไมลี่ว่าขัดใจมากแบบจ้องอยากจะไปเล่นกับเขานะ แต่ว่าเขาไม่อยากเล่นด้วย นี่ค่ะ ชวนแม่วิ่งค่ะ วิ่งรอบบ้านค่ะวิ่งไล่จับโอ้ยดิฉันเพิ่งกินอิ่มๆมาโอ้ยคุณพระ
ไมลี่มาม่าเพิ่งอิ่มข้าวนะ ให้วิ่งไล่จับแล้วอ่ะ โอ้ตาย
ตายแล้ว ไมลี่สงสารแม่ด้วย
มีแม่เมื่อพร้อม ฟังเงินฟังขา จับได้แล้ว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 เด็กหนึ่งคน
เล่นกับแม่ไม่สาแก่ใจนะคะ นางก็ไปชวนที่เนอีก ที่เนมาวิ่งไล่จับกัน ที่เนก็บอกว่าไม่ได้เธอ <laughs> ไม่ได้ไมลี่ ฉันอิ่ม ฉันอยากนั่งพัก ฉันวิ่งไม่ไหว เนี่ยนางก็วิ่งเล่นเข้าไปห้องโน้นห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ มาดูมดอีก เพราะว่าสวนบ้านที่นี่ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ไมลี่ก็คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ทุกคนเราเป็นครอบครัวสองครอบครัวที่คุ้นเคย แล้วก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดีนะคะ อีกสองอาทิตย์ที่นี่ก็เชิญเรามาเที่ยวบ้านอีกนะคะ เขาจะมีการปิ้งย่างกันค่ะ มีปาร์ตี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนคนอื่นด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกคน เจ้าพอลลี่นะคะ เจ้าพอลลี่หมาของที่เนนะคะ เห็นไมลี่วิ่งเล่นอยู่ก็เดินค่ะ นางคือเจ้าถิ่นนะคะ นางคือเจ้าถิ่น <laughs> นางก็มาปรากฏตัวเดินเออระเหยนะคะ ดูว่าไมลี่ทำอะไรนะ <laughs> เพราะว่านี่คือบ้านของนางนะคะ ไมลี่ก็วิ่งหนีไปนู่นแล้วนะคะ <laughs> พอลลี่ก็แค่เดินมาดูนะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปอย่างดีนะคะ ทุกคน happy นะคะ แล้วก็อิ่มหมีพีมันกันทุกคนนี่ไมลี่มาวิ่งมาวิ่งเพราะว่าคาเซนเขามีกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็พูดได้นะคะ เพราะว่าไมลี่ก็จะพูดกับกล้องแล้วคาเซนเขาก็ดูจากมือถือนะคะ แล้วก็คุยโต้ตอบกับไมลี่นะไมลี่ชอบมากของเล่นแบบนี้นะก็บอกว่าอยากได้มากเลย อยากได้ที่ไปติดที่บ้านด้วยโอ้ยไมลี่หนูจะเอาทุกอย่างไม่ได้นะลูกนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมภารกิจครัวไทยในต่างแดนของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ